จริงๆตอนนั้นมันก็ค่อนข้างดึกแล้วแล้วด้วยแบบไม่ได้มีแค่เราแต่ว่าทุกคนต้องแบบไปด้วยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมพอแบบถ่ายสองสามรอบยังไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมีวิธีไหนที่เราจะบิวอัพตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานถ้าเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนมีจริงก็ขอให้แบบออกมาให้หนูรู้สึกสัมผัสได้หน่อยนะคะอะไรอย่างนั้น ก็เลยทำให้เกิด เหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออกลัวจริงๆแล้วเขามาจริงๆอ่ะจนกระทั่งแบบคัดแล้วแล้วพี่พลอยก็ให้ไปพักก่อนตอนนั้นไม่รู้พี่พลอยรู้หรือเปล่านะแต่บังเอิญแบบให้พักพอดี
อืมพี่ไม่รู้ พี่เห็นว่าอุ๊ยรู้สึกเล่นดีจัง เล่นจนร้องไห้เลย
ตกลงเห็นอะไร
เห็นแบบเพราะว่าจริงๆซีนในฉากมันต้องเป็นแบบเอ้ยพูดไม่ได้เป็นเราพูดไม่ได้สิพูดได้เหรอไม่ได้แต่เอาเป็นว่าเห็นเห็นจริงๆ
เดี๋ยวครับไปได้ที่ถามว่าได้เหรอหรือไม่ได้เนี่ยคุยกับใครอยู่ครับ
เห็นภาพเห็นเหมือน
<laughs> มันคุยกับแม่ซื้ออีกคนนึงยังไงไม่รู้
เห็นเป็นเท้าคนอะหย่อนลงมาจริงๆเป็นเท้าแบบซิดๆหย่อนลงมาจากด้านบนอย่างนั้นนะคะแล้วรู้สึกได้ว่ามีคนอะเดินลงมามามองอยู่จากด้านบนอะเรารู้สึกว่าเขาจ้องลงมาแล้วเขาเดินลงมาตรงชานพักแล้วเขามองลงมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วลมก็พัดแรงมาก
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเชียร์ค่ะ
ประเพณีการเข้าห้องเชียร์ปีนั้นกลับกลายเป็นปีสุดท้าย เทอมใหม่นี้ตำนานจะกลายเป็นเรื่องจริง เทอมสองสยองขวัญ ยี่สิบสี่ มีนาคม